สวัสดีครับ มาชมทุ่งช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ ทุ่งกุลาฮ้องไห้เริ่มสิแปนแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าข้าวผมใส่ข้าวใหญ่นะครับ กับข้าวเหนียวสิเกี่ยวช้าจักหน่อยครับ นี่ครับ ข้าวยาวดอเหลืองหมดแล้วครับ บางที่เนี่ยครับเป็นฟางแล้วแปนแล้ว บรรยากาศโดยรอบทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับพี่น้อง ชมอีกมุมหนึ่งมื้อนี้ ฟางอันเอาปั่นใส่น้ำไว้เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับพี่น้อง ปุ๋ยหมัก เอา EM เอาจุลินทรีย์มาพ่น ช่วยได้หลายครับ ลดต้นทุน ได้ปุ๋ยหลายตัน ปั่นใส่นี่ครับ ลดต้นทุน บำรุงดินนะครับ ชมทุ่งยามแลงๆครับ เสียงรถเกี่ยวกับเสียงรถแห่ บุญกฐิน เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งฝั่งหนึ่งเป็นเกี่ยวข้าวครับ คลิปต่อไปครับพี่น้อง ข้าวเหนียวพ่นฮอร์โมนเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับผม ข้าวเหนียวทุ่งกุลา เฮ็ดนาแบบปลอดภัยครับพี่น้อง เบิ่งไส้เดือนนะครับนี่ ไส้เดือน ปกติกันใส่สารเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง พวกไส้เดือน พวกปู พวกปลานี่ก็สิหายไปครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังคงวิถีธรรมชาติ รวงข้าว ครับผม ข้าวเหนียวเขี้ยวงู เหมือนสิบ่ค่อยมีรวงนะครับ แต่ว่าเบิ่งใกล้ๆนะครับ ใบมันสิปกข้าวไว้ครับนี่ ด้านล่างนี่รวงหนาตึบเลยครับ น้ำก็ลดลงหลาย เกี่ยว ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาว ข้าวก็เป็นครบฤดูนะครับ แล้ง ฝน หนาว ด้านในครับ รวงหนาครับนี่ ข้าวสมบูรณ์ บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ครับพี่น้อง ฝากไว้นำแหน่เด้อครับผม ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ข้าวเจ้าใหญ่ครับ พู้นฝั่งพู้นครับ นี่นาคนละมุม นี่ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ข้าวเหนียวทุ่งกุลาครับผม ฤดูกาล 2568 ครับ ข้าวใหม่ๆ ครับพี่น้อง ฝากไว้นำครับผม ข้าวใหม่ส่งตรงจากชาวนา ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ครับผม มีข้าวเหนียวนำครับผม ชาวนาขายเอง ทำเอง พ่นปุ๋ยหมัก ทำนาโดยวิธีธรรมชาติครับ เพื่อคุณภาพ เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภคและชาวนาเองครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ